ใช่อยู่ในวงการ beauty มานานเกิน ยี่สิบ ปีอะคุณนะฮะ ครีมกันแดดเนี่ยเห็นพัฒนาการอย่างต่อเนื่องนะครับ ทุกวันนี้ต่อสู้กันหนักหน่วงมาก ครีมกันแดดที่ดีในยุคนี้นะฮะจะต้องปกป้องผิวได้อย่างครอบคลุม ปกป้องผิวจากรังสี ยู วี เอ ยู วี บี ปกป้องผิวจากมลภาวะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แสง blue light และที่สำคัญก็คือจะต้องมีส่วนผสมที่ช่วยบำรุงผิว แล้วก็ช่วย antioxidant เชื่อชัยครีมกันแดดเนี่ยนะฮะเป็น skincare routine ที่สำคัญที่สุดเลยนะคุณ เพราะว่าชัยคุยกับหมอผิวหนังมาส่วนใหญ่เลยเนี่ยนะฮะทุกคนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าครีมกันแดดเนี่ยถือเป็น anti aging ที่ดีที่สุดเลยนะครับเพราะว่าจะช่วยนะฮะป้องกันการเกิดริ้วรอยก่อนวัยนะครับป้องกันไม่ให้เกิดฝ้ากระจุดด่างดำป้องกันเรื่องของผิวหมองคล้ำไม่สดใสนั่นเองนะครับซึ่งแสงแดดเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าทำร้ายผิวเรานะครับและแดดทุกวันนี้ก็แรงขึ้นเรื่อยๆวันนี้ที่เดินมานี่โหไม่มีเมฆเลยนะครับแดดลงมาตรงๆนะครับรังสี ยู วี เนี่ยจัดมากวันนี้นะฮะฉะนั้นเนี่ยการทาครีมกันแดดก็จะถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยสำหรับชัยนะครับต้องทาทุกวันต้องทาทุกเช้าและชัยอยู่ในวงการ beauty มานานเกิน ยี่สิบ ปีอะคุณนะฮะครีมกันแดดเนี่ยเห็นพัฒนาการอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งทุกวันนี้ต่อสู้กันหนักหน่วงมากนะครับและสิ่งที่กันแดดเนี่ยจะต้องทำมากกว่านะฮะขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยก็คือนอกจากจะกันรังสี ยู วี แล้วนะครับยังต้องสามารถปกป้องผิวจากมลภาวะฝุ่นอะไรต่างๆนะครับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไปจนถึงนะฮะแสง blue light ในโลกโซเชียลของเราทุกวันนี้เนาะเราก็เล่นโซเชียลกันติดมือถือนะฮะหน้าจอคอมพิวเตอร์และแสง blue light ก็มาจากจอทีวีด้วยนะครับแล้วก็แสงไฟในอาคารอะไรต่างๆนอกจากครีมกันแดดที่ดีจะสามารถปกป้องผิวจากสามสิ่งนี้ได้แล้วนะครับยังต้องมีส่วนผสมที่ช่วยบำรุงผิวนะฮะช่วย antioxidant ได้ด้วยเชื่อชัยในเมื่อความต้องการในการปกป้องผิวมันเยอะแยะมากมายขนาดนี้นะฮะเขาก็ทำออกมาให้แล้วคุณก็คือ Artistry นะครับ Phyto ยู วี Protect เอส พี เอฟ ห้าสิบ plus พี เอ บวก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 นั่นเองซึ่งจะบอกว่าจัดมาครบเลยนะครับกับทุกการป้องกันนะฮะครอบคลุมในทุกอย่างเลยนะครับและที่สำคัญก็ยังมี antioxidant ระดับเทพใส่เข้ามาอีกนะคุณนะฮะซึ่งส่วนผสมแต่ละอย่างเนี่ยจะบอกว่ามาช่วยเสริมการทำงานกันได้ดีมากๆเลยนะครับในการปกป้องผิวได้อย่างครอบคลุมเรียกว่าครบจบในหลอดเดียวเลยแล้วเขาก็มีผลการทดลองมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเฮ้ยมีประสิทธิภาพจริงนะฮะซึ่งใช้ได้ทดลองแล้วนะฮะแล้วก็จะมา confirm ว่า work มากๆเลยนะครับเพราะว่า happy ทั้งในเรื่องของการบำรุงนะฮะแล้วก็การปกป้องนะครับแต่ที่สำคัญที่เหนือสิ่งอื่นใดเลยนะคุณเนื้อเขาเนี่ยดีมากๆนะฮะซึมเร็วนะครับแล้วก็ไม่กวน makeup ระหว่างวันอันนี้มันเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะชัยบอกหลายครั้งแล้วนะครับว่ากันแดดเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญมากๆเลยนะครับที่จะเป็นตัวแปรให้ makeup ในวันนั้นของคุณเนี่ยนะฮะ long lasting หรือไม่นะครับถ้าหนาไป ถ้าเหนียวเกิน ถ้ามันเกินไปนะครับ จะไปกวน makeup แต่ของ Artistry หลอดนี้นะฮะ ไม่เป็นนะฮะเนี่ยให้ดูนะครับว่าซึมไปเลยทันทีนะครับเนี่ยกลิ่นนะฮะก็หอมสะอาดนะครับไม่ได้เป็นแบบกลิ่นแบบว่าสารเคมีรุนแรงอะไรต่างๆ ปกป้องผิวเราจากแดดในช่วงที่มันแรงมากๆแบบนี้อยู่นะครับฉะนั้นเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเอออันนี้เป็นอีกอย่างหนึ่งที่อยากแนะนำให้แฟนเพจทุกคนเนี่ยได้ลองใช้นะครับอันดับแรกเลยเขาปกป้องผิวจากรังสี ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บี นะครับ ยู วี เอ เนี่ยมาจาก aging นะครับ ยู วี เอ เป็นตัวการที่ทำให้เกิดริ้วรอยก่อนวัยเขาก็จะมีค่า พี เอ ถึง สี่ บวกเลยนะครับก็คือ พี เอ บวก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 นั่นเองนะครับมาปกป้องผิวจากรังสี ยู วี เอ เพื่อชะลอการเกิดริ้วรอยก่อนวัยแล้วก็มีค่า เอส พี เอฟ ห้าสิบ plus นะฮะมาปกป้องผิวจากรังสี ยู วี บี นะครับซึ่ง B ก็คือ burning เป็นตัวการที่ทำให้ผิวไหม้นะฮะเกิดความหมองคล้ำนะครับเกิดเป็นฝ้าเป็นกระอะไรต่างๆซึ่งหลอดเนี้ยนะฮะปกติเราจะได้ยินแต่ เอส พี เอฟ ห้าสิบ ถูกไหมฮะหลอดเนี้ยนะครับเป็น เอส พี เอฟ ห้าสิบ plus ถือว่าปกป้องได้มากกว่านะครับได้เพิ่มประสิทธิภาพได้มากกว่านั่นเองทีนี้มาดูในเรื่องของการปกป้องผิวจากมลภาวะกันบ้างนะครับเขาอัดแน่นไปด้วย antioxidant ระดับเทพเลยนะคุณอันแรกเลยนะครับก็คือ Siberian Plant Peptide Complex นะครับซึ่งอันนี้เป็นการรวมตัวของพืชหกชนิดที่สามารถเติบโตได้ดีในไซบีเรียจะมาช่วยทำหน้าที่ปกป้องผิวจากมลภาวะอันดับที่สองก็คือมี Black Currant Extract นะครับมาช่วย Antioxidant นะครับช่วยให้ผิวของเราเนี่ยสามารถรับมือกับแสงแดดได้ดีขึ้นแล้วเขามาในรูปของ Time Release นะครับฉะนั้นเนี่ยจะค่อยๆปลดปล่อยนะครับเอาสารสกัด Black Currant Extract เนี่ยนะครับลงสู่ผิวอย่างต่อเนื่องยาวนานอันดับสุดท้ายนะครับก็คือ Chrysanthemum Extract นะครับจะมาช่วย Antioxidant นะครับแล้วก็ช่วยปลอบประโลมผิวนะครับจากการถูกทำร้ายจากแสงแดดนั่นเองนะฮะเห็นไหมคุณว่าเขารวมเอาแบบว่าส่วนผสมที่เป็น Antioxidant เนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับเข้ามาอยู่ในหลอดนี้นะฮะซึ่งไม่ค่อยพบเห็นนะฮะครีมกันแดดที่แบบว่าใส่ใจในเรื่องของส่วนผสมบำรุงนะครับในเรื่องของการ Antioxidant เนี่ยมาเยอะขนาดนี้นะครับมาใน part สุดท้ายนะครับที่เป็นการปกป้องผิวจากแสง Blue Light Artistry หลอดเนี้ยเขาใช้สารสกัดจาก Marigold นะครับซึ่งอุดมไปด้วยลูทีนมาปกป้องผิวจากแสง Blue Light ซึ่งเขาทำการทดลองมานะฮะโดยการทำการส่องแสง Blue Light นะครับผ่านสองขวดนี้นะฮะซึ่งขวดหนึ่งเนี่ยจะมีลูทีนนะครับอีกขวดหนึ่งเนี่ยไม่มีนะฮะแสง Blue Light นะครับไม่สามารถทะลุผ่านขวดที่มีลูทีนได้ในขณะขวดที่ไม่มีลูทีนเนี่ยนะฮะแสง Blue Light ทะลุผ่านแบบว่าไปอีกฝั่งหนึ่งเลยเอ้ยเราก็มั่นใจว่าลูทีนเนี่ยมีประสิทธิภาพในการบล็อกแสง blue light จริงๆจะบอกว่าอะไรปะอันนี้ไม่ได้อคตินะกันแดดที่เป็นฝรั่งทำอ่ะบางทีจะหนาไม่หนา ก็เหนียวแล้วก็มัน ซึ่งหลอดเนี้ยของ Artistry เนี่ยเรารู้กันดีอยู่แล้วว่า Artistry เนี่ยเป็นของอเมริกาถูกไหมฮะ แต่กันแดดหลอดเนี้ยนะครับเขาไปผลิตที่เกาหลีมิน่าล่ะนะฮะว่าเนื้อเขาอะถึงเบาเข้ากับอากาศบ้านเราเหมือนรู้ใจคนไทยมากๆเลยนะครับเนี่ยให้ดูเนื้ออีกรอบคือซึมเร็วนะฮะเนี่ยซึมเร็วมากๆเลย แล้วก็เนื้อเบาแบบว่ามีความเป็นอากาศมากเลยอะคุณ แล้วก็ไม่ทำให้เหนียวหน้าหนักหน้านะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือไม่ไปกวนเมคอัพจริงๆแล้วถ้าระหว่างวันนะครับก็สามารถมาเติมทับด้วยวิธีกดๆอย่างเงี้ยนะครับไม่ไม่ทำให้เมคอัพเป็นคราบด้วย และทีนี้เนี่ยนะฮะก็ยังเป็น water resistant นะครับคุณจะไปออกกำลังกายนะครับไปมีกิจกรรมที่ต้องเหงื่อออกเยอะๆอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็ยังปกป้องผิวอยู่ บางวันถ้ารีบอ่ะคุณต้องการอะไรเบาๆ step เดียวในตอนเช้าอันนี้อยู่นะแล้วก็ใช้ได้กับทุกสภาพผิวนะครับไม่ว่าจะผิวมันผิวแห้ง ผิวผสม ผิวแพ้ง่ายอะไรใช้ได้หมด อยากรู้ราคากันแล้วใช่ไหมฮะประสิทธิภาพล้ำขนาดนี้นะฮะครอบคลุมทุกอย่างนะฮะราคาเนี่ยนะฮะก็คือ ห้าสิบมิลลิลิตร นะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาท จะสามารถซื้อผ่านเว็บไซต์ของ Amway นะครับก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท แอมเวย์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือจะซื้อผ่านนักธุรกิจของ Amway ก็ได้นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งครีมกันแดดเลยนะครับที่ใช้ว่า work มากๆ เชื่อใช้